กายแห่งแสงสว่าง Light Body กายแห่งแสงสว่างที่เป็นยานพาหนะเพื่อการรองรับการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณของเรา ที่ได้รับการกระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยน ให้เกิดพลังอันศักดิ์สิทธิ์ และนำไปสู่การเข้ารหัสข้อมูล เพื่อเข้าสู่กระบวนการปรับแต่งให้กับมวลมนุษย์ต่อไป ประโยชน์ของการมีกายแห่งแสงสว่างในทฤษฎีใหม่ New Light Body การนอนหลับไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกต่อไป เสียงของความคิดจะหายไปอย่างสิ้นเชิง ปฏิกิริยาในการตอบสนองและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ความสามารถในการพิจารณาไตร่ตรองมีค่าเกินระดับ ไอ คิว ของมนุษย์ธรรมดาที่ได้เคยมีบันทึกไว้ มีการจัดระเบียบใหม่ระหว่างสมองกับร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกับจิตใจและร่างกาย มีความสามารถขับสารพิษในร่างของตัวเองได้ มีความสามารถทางประสาทสัมผัสที่อยู่เหนือคนปกติธรรมดา มีระบบย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพที่สุด มีระบบเผาผลาญที่สมบูรณ์แบบโดยไม่สะสมพิษต่างๆในร่างกาย สามารถปรับตัวให้เข้ากับความร้อนและเย็นได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องทำความร้อนหรือเครื่องทำความเย็นเข้าช่วย บางอวัยวะจะเกิดการงอกขึ้นมาใหม่ในบางส่วนของร่างกายที่เสียหาย รวมถึงการงอกของฟัน สามารถเยียวยาตัวเองและผดุงไว้ซึ่งสภาวะแห่งความสมดุลที่เหมาะสมกับร่างกายได้ สามารถสื่อสารทางโทรจิตกับผู้ที่มีความสามารถในระดับเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเกิดใหม่ในโลกนี้อีก แต่สามารถเคลื่อนไปสู่รูปธรรมชีวิตอื่น ไม่แก่ไม่เฒ่า และคงความอ่อนเยาว์ มีอิสระจากความทุกข์ยากและความทุกข์ทรมาน ร่างกายมีความยืดหยุ่น สามารถปรับตัวได้ดี มีความแข็งแกร่ง คล่องตัว ว่องไว และมีชีวิตอยู่อย่างมีพลัง มีเมตตาจิตต่อทุกสรรพสิ่ง และสูญเสียความกลัวไปจนหมดสิ้น ความสามารถในการสืบพันธุ์จะคงสภาวะปกติอย่างเต็มรูปแบบ กายแห่งแสงสว่าง คือพาหนะที่จะพาคุณออกจากสภาพของความเป็นมนุษย์ เพื่อกลับสู่แหล่งกำเนิด The Source โดยการเปลี่ยนกายเนื้อของคุณ ให้กลายเป็นพาหนะที่เหมาะสม ที่สามารถผสานรวมกับตัวตนที่สูงส่งกว่า Higher Self ของคุณเองได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับกระบวนการในทางกายภาพด้วย หากกายแห่งแสงสว่างอยู่ในระดับสูงมากเท่าใด ความหนาแน่นของกายเนื้อก็จะยิ่งน้อยลงมากเท่านั้น ยิ่งปริมาณแสงสว่างในร่างกายเนื้อของคุณมีมากเท่าใด ร่างกายเนื้อของคุณก็จะยิ่งสามารถรองรับจิตวิญญาณในระดับสูงได้มากเท่านั้นด้วย ส่วนปลายทางของกระบวนการพัฒนากายแห่งแสงสว่าง ในขณะที่ดำเนินอยู่ภายใต้กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นอยู่นั้น จะทำให้คุณสามารถผสานรวมกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้คุณสามารถเปิดใช้งานพรสวรรค์ต่างๆในด้านจิตวิญญาณอีกด้วย กระบวนการพัฒนากายแห่งแสงสว่างนี้มีอยู่ สิบสอง ระดับด้วยกัน เมื่อแต่ละระดับเสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงแล้ว การเปลี่ยนแปลงต่างๆทางกายภาพที่เกิดขึ้นควบคู่กันมาตลอดนั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อทุกๆด้านของชีวิตและของจิตวิญญาณของคนคนนั้น เพราะทุกขั้นตอนของการพัฒนากายแห่งแสงสว่างนี้ มันได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ไปดึงเอาทุกๆปัญหาที่มนุษย์สร้างขึ้นมา และยิ่งเข้าสู่กายแห่งแสงสว่างในระดับขั้นสูงมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งไปดึงเอาปัญหาที่อยู่ลึกลงไปขึ้นมามากตามไปด้วยเท่านั้น ซึ่งเป็นการช่วยให้คุณสามารถชำระสะสางความคิด จิตใจ อารมณ์ความรู้สึก ร่างกายและจิตวิญญาณ ให้สะอาดปลอดโปร่งได้ ต่อไปเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงระหว่างเวลาการกระตุ้นกายแห่งแสงสว่าง หนึ่ง มีอาการหงุดหงิด สับสนที่ไม่สามารถอธิบายได้ นี่ก็คือเงาของคุณที่โผล่ขึ้นมาเองอัตโนมัติ เพื่อให้คุณนำมาประมวลผลและเยียวยา ซึ่งล้วนเป็นอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่คุณได้ฝังมันไว้มานานแสนนาน สอง ความเจ็บป่วยทางกายที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งเป็นการแสดงออกของอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่จะปรากฏขึ้นให้เห็นด้วยการสะท้อนออกมาผ่านทางกายเนื้อ เพื่อรอรับการเยียวยา สาม เป็นช่วงเวลาที่ยุ่งยากในด้านการงาน ซึ่งหากคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะรู้สึกเหมือนงานที่ทำอยู่ดูไร้สาระ เหมือนมันคอยดูดพลังวิญญาณของคุณ ซึ่งลึกๆคุณก็กำลังพยายามที่จะทำในสิ่งที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของคุณ สี่ ด้านสัมพันธภาพ คุณเริ่มอยู่ได้ยากกับการที่ต้องอยู่ใกล้ๆกับผู้ที่ไม่ตอบสนองร่วมในความเป็นคุณ หรือไม่พูดภาษาเดียวกันกับคุณ ซึ่งจะทำให้คุณเดินออกจากเขาไปโดยอัตโนมัติ ห้า การแยกตัวอยู่ตามลำพัง คุณเริ่มรู้สึกถึงความต้องการที่จะอยู่คนเดียวมากขึ้น ถึงแม้จะต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีอยู่ส่วนร่วมในสิ่งใดกับเขาแต่อย่างใดเลย มีเพียงความรู้สึกว่าต้องการกลับบ้านเท่านั้น ห้า จิตใต้สำนึก คุณอาจมีความฝันมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น มีปรากฏการณ์ของ Synchronicity ถี่ขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้คุณนำไปพัฒนา เพื่อยกระดับสัมพันธภาพที่มีต่อตัวเองให้สูงขึ้นไป และเหนือกว่านั้น มันจะดึงคุณเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นไปอีกด้วย รูปธรรมชีวิตทรงภูมิปัญญาชั้นสูงแห่งแสงสว่างทั้งหลายได้สื่อสารมาให้เราได้เตรียมตัวกัน เช่น กลุ่มชาวดาวลูกไก่เป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็เหมือนเดิม อยู่ในโหมด Receptive ซึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง Relax ผ่อนคลาย และพร้อมเปิดรับพลังงานที่ถูกส่งเข้ามา และเราก็ดึงดูดเอาหรือดาวน์โหลดเอามันเข้ามาสู่ระบบร่างกายชั้นต่างๆของเรา ซึ่งกายหยาบและกายทิพย์และกายแห่งอารมณ์ กายอื่นๆที่อยู่ในทุกๆมิติ เพราะพลังงานที่ถูกส่งมาเหล่านี้ ไม่ว่าจะถูกส่งมารอบไหน หรือเมื่อไหร่ก็ตาม มันจะไม่ถือวิสาสะเข้าไปทำการเปลี่ยนแปลงให้กับระบบต่างๆของเราเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่อนุญาต และถ้าเราไม่ตระหนักรู้ถึงมัน ซึ่งก็แปลว่าถ้ามนุษย์โลกเรากำลังเอิบอาบหรือแช่อิ่มอยู่ในสนามพลังงานเหล่านี้แล้ว แม้ในขณะนี้ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนจะได้รับประโยชน์จากมันเสมอ เพราะมนุษย์เราแต่ละคนมีทางเลือกเสรีหรือฟรีวิลของตัวเอง ที่จะเลือกรับหรือไม่รับพลังงานเหล่านี้ก็ได้ ดังนั้นใครที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ก็จบข่าว ไม่ได้เป็นไม่ได้รับอะไรจากมันเลย เว้นแต่ว่าในระดับจิตวิญญาณของคนคนนั้นจะได้เลือกเอาไว้แล้วว่าจะมาร่วมในกระบวนการเลื่อนระดับในครั้งนี้ด้วย แม้ว่าในระดับจิตมนุษย์ของเขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ตาม แต่เขาก็กำลังค่อยๆก้าวเดินไปตามเส้นทางแห่งการเลื่อนระดับขึ้นนี้โดยไม่รู้ตัวอยู่แล้ว การอยู่ในโหมด Receptive นี้รวมถึงการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ การพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ เพราะน้ำจะช่วยกระจายพลังงานไปทั่วร่างกายของเราได้ดีขึ้น การกราวตัวเองไว้กับพลังงานของโลกให้มากขึ้นกว่าปกติ เพราะไม่งั้นจะโดนพลังงานเหวี่ยงเข้าให้แน่ๆ ซึ่งอาจทำให้เราเสียสมดุล หงุดหงิด และอารมณ์ปรี๊ดแตกได้ง่ายๆ วิธีการกล่าวตัวเองก็ด้วยการไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เดินเท้าเปล่าบนดิน บนหญ้า แช่น้ำทะเล แช่น้ำเกลือ มีการฝึกชี่กง ไทเก๊ก หรือฝึกหายใจแบบโยคะ ปราณ ให้มากขึ้น ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกให้บ่อยขึ้น รับแสงแดดให้มากขึ้น รับประทานอาหารที่มีพลังชีวิตให้มากขึ้น ซึ่งก็คือผักและผลไม้สดๆนั่นเอง ลดเนื้อสัตว์ลง หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้เราตึงเครียดทั้งทางด้านอารมณ์ จิตใจ และกายภาพ เช่น งดการคิด พูด ทำสิ่งต่างๆในทางลบ งดเสพข่าวลบๆ งดดูหนังละครลบๆ งดคลุกคลีกับคนลบๆ งดไปสถานที่ลบๆ หรือที่อโคจรทั้งหลาย งดดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือกินสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเอง รวมถึงน้ำตาลที่มากเกินไปด้วย งดนำสารเคมีหรือสารพิษเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งรวมถึงยาแผนปัจจุบันและวัคซีนตัวร้ายเป็นต้น ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ